สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ Canik TP9DA ขนาด เก้ามิลลิเมตร ไกสองระบบทั้ง Double และ Single Action แมกกาซีนจุ สิบแปด นัดครับ ก่อนหน้านี้โรงงานผลิตปืน Canik สัญชาติตุรกีเคยผลิตปืน Canik Model ห้าสิบห้า โดยเป็นระบบการทำงานแบบ ซี แซด เจ็ดสิบห้า ออกวางขายมาก่อนนะครับ แต่ Canik เริ่มเป็นที่ฮือฮาและมีคนพูดถึงกันมากก็จากรุ่น ที พี เก้า ดี เอ นี่แหละครับ สื่อและนักนิยมปืนต่างๆในอเมริกาก็ให้การยอมรับปืน Canik ว่าเป็นปืนที่มีทั้งความคุ้มค่าแม่นยำงานผลิตเรียบร้อย ทนทาน และมีราคาค่าตัวไม่แพงเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาครับ ที พี เก้า ดี เอ จะมีหน้าตาและระบบการทำงานที่คล้ายกับ Walther P เก้าสิบเก้า โดย Canik นำเอาแบบของปืน พี เก้าสิบเก้า มาพัฒนาและปรับเปลี่ยนในหลายๆจุดเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นครับ ส่วนหลักๆที่ต่างจาก พี เก้าสิบเก้า อย่างเห็นได้ชัดก็คือปุ่มปลดแมกกาซีนจะเป็นปุ่มกดปกติเหมือนปืนอื่นทั่วไปนะครับ ในขณะที่ของปืน พี เก้าสิบเก้า จะเป็นก้านยาวเสมอไปกับโครงไกและดันก้านลงเพื่อปลดแมกกาซีนครับ หน้าด้ามเรียบไม่มีร่องนิ้ว และ ที พี เก้า ยังเพิ่มลิ้นนิรภัยหน้าไกเหมือนของกล็อกเข้าไปเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้อีกชั้นหนึ่งครับ โครงปืนทำจากพลาสติกโพลิเมอร์ สไลด์และลำกล้องชุบผิวไนไตรท์ลำกล้องยาว สี่จุดศูนย์เจ็ด นิ้วครับ สไลด์ทรงคล้ายกับของ พี เก้าสิบเก้า แต่ไม่เหมือนทีเดียวนะครับ ศูนย์หลังทรงต่อสู้ของ Warren Tactical เป็นร่องบากรูปตัว U ข้อปรับซ้ายขวาได้ครับ ส่วนศูนย์หน้าจะเป็นแท่งเหล็กแต้มจุดขาว สอดร่องหางเหยี่ยวขวางโครงปืน ซึ่งอันนี้จะต่างจากของ Walther ที่เป็นแบบสอดทางด้านหน้าสไลด์ และบริเวณคางปืนมีรางสำหรับติดตั้งไฟฉายหรือเลเซอร์ครับ ด้ามปืนออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์มีส่วนโค้งเว้ารับกับมือผู้ยิง บริเวณหน้าและหลังด้ามมี checker รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ หลังด้ามเป็นแผ่นอะแดปเตอร์ถอดเปลี่ยนได้ตามขนาดมือของผู้ยิงครับ ส่วนทั้งสองข้างของด้ามเป็นผิวทรงคล้ายกับเปลือกส้มและมีตราสัญลักษณ์โลโก้ของ Canik ครับ ชิ้นส่วนกลไกภายในของ ที พี เก้า ดี เอ จะชุบผิวนิกเกิลมาให้ ทำให้ชิ้นส่วนต่างๆที่เสียดสีกันมีความลื่น เมื่อเหนี่ยวไกแล้วก็จะรู้สึกลื่นทั้ง double และซิงเกิลครับ นอกจากนี้ผิวนิกเกิลยังมีความทนทานต่อการกัดกร่อนและการใช้งานหนักอีกด้วย ส่วนปุ่มปลดแมกกาซีนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม เปลี่ยนข้างซ้ายขวาได้ รองรับผู้ใช้ที่ถนัดขวาและถนัดซ้ายครับ ที พี เก้า ดี เอ จะใช้แมกกาซีนของ Mega ความจุ สิบแปด นัด ตัวแมกกาซีนจะทำจากเหล็กมีความแข็งแรงนะครับนี่นะครับ ระบุว่าผลิตสำหรับ Canik ที พี Series โดยเฉพาะเลยครับ ทรงของด้ามปืนที่ออกแบบมาให้มีความโค้งเว้าตามสรีระมือของผู้ยิงครับ คอด้ามปืนจะคอดรับง่ามมือ checker รอบๆด้ามให้การยึดเกาะที่ดี grip ปืนได้แน่นและกระชับดีครับ และคอด้ามปืนทั้งสองข้างจะทำเป็นร่องนิ้วโป้งเพื่อให้ขนาดของคอด้ามเล็ก ทำให้กดปุ่มปลดแมกกาซีนได้สะดวกครับ โครงปืนทั้งสองข้างบริเวณเหนือโครงไกจะมี checker กันลื่นสำหรับวางนิ้วโป้งมือข้างไม่ถนัดเพื่อให้ grip ปืนได้แน่นไม่ดิ้นหลุดมือครับส่วนหน้าโกร่งไกจะมี checker สำหรับคนมือใหญ่ใช้นิ้วโหนได้ครับ ซึ่งบางคนก็ชอบ grip ปืนท่านี้เพราะใช้นิ้วชี้ช่วยโหนโกร่งไกเพื่อล็อกและบีบอัดปืนให้แน่นครับ ส่วนล่างสุดของด้ามปืนทำเนื้อเว้าไว้นิดนึงนะครับสำหรับใช้งานกรณีที่กดปุ่มปลดแมกกาซีนแล้วแม็กไม่หลุดออกจากตัวปืน ไม่ว่าจะเนื่องจากสกปรกหรืออะไรก็ตามนะครับผู้ใช้สามารถใช้นิ้วเกี่ยวดึงแมกกาซีนบริเวณนี้เพื่อดึงแมกกาซีนออกจากตัวปืนได้ครับปุ่มปลดแมกกาซีนออกแบบมาให้อยู่ในตำแหน่งพอดีและไม่ยื่นเกินไปจนทำให้เมื่อ grip ปืนแล้วฝ่ามือไปกดโดนขณะยิงจนทำให้แมกกาซีนหลุดครับ ในส่วนของคันค้างสไลด์มีข้างเดียวแต่ทำออกมาได้ดีครับ จังหวะค้างสไลด์เราสามารถใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวกดคันค้างเพื่อปิดสไลด์ได้ครับ ไม่แข็งออกแรงนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ร่องจับกันลื่นด้านหลังของสไลด์นะครับ จับดึงได้สะดวกและไม่กัดมือครับ สำหรับบริเวณท้ายสไลด์จะมีตัวบ่งชี้ว่าเข็มแทงชนวนง้างอยู่หรือเปล่าทำให้เรารู้สถานะของปืนในตอนที่ใช้งานว่าเป็น double หรือซิงเกิลอยู่ครับ และที่สำคัญคือปืนกระบอกนี้เป็นปืนเข็มพุ่งที่ใช้ระบบ double single ครับ เมื่อเหนี่ยวไก double ก็สามารถเหนี่ยวซ้ำได้เหมือนพวกปืน double single แบบนกนอกอย่างพวก ซี แซด หรือ Beretta นะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเช่นเหนี่ยวไกแล้วมีอาการแก๊ปแข็ง สับไม่แตกไม่ลั่น ก็สามารถเหนี่ยวไกซ้ำได้อีกครั้งโดยไม่ต้องดึงสไลด์เพื่อคัดกระสุนที่มีปัญหาทิ้งครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจของ ที พี เก้า ดี เอ นะครับ คือมีปุ่มลดเข็มแทงชนวนอยู่บนสไลด์ด้านซ้ายครับ การใช้งานก็เหมือนกับปืนระบบลดนกทั่วไปครับ คือเมื่อต้องการใช้ปืนแบบ Condition หนึ่ง หรือบรรจุกระสุนคาไว้ในรังเพลิง เมื่อบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนดึงสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงแล้ว เข็มแทงชนวนจะอยู่ในตำแหน่งง้างแบบซิงเกิลพร้อมยิง ซึ่งเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อลดเข็มแทงชนวน ไกก็จะถอยกลับมาตำแหน่ง double ครับ และเมื่อต้องการใช้งานก็สามารถเหนี่ยวไกแบบ double ยิงได้เลยครับ มาดูในส่วนของไกปืนนะครับ ต้องบอกเลยว่าไกปืนทั้ง double และซิงเกิลลื่นมากๆครับ ชั่งน้ำหนักไกได้ หก ปอนด์ ส่วนซิงเกิลได้ สี่ ปอนด์ครับ และที่สำคัญคือ reset สั้นมากแบบเฉียบๆเลยครับ ยอมรับเลยว่าไกดีกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ ส่วนในจังหวะไก reset ก็จะได้ยินเสียงคลิกชัดเจนครับ ในกล่องของ Canik จะแถมมาให้ทุกอย่างแบบครบๆ พร้อมใช้งานเลยครับ เมื่อเปิดกล่องจะได้ปืนหนึ่งกระบอกมาพร้อมซองพกนอกแบบปรับมุมได้นะครับ แถมแมกกาซีน สอง อัน แผ่นอะแดปเตอร์เปลี่ยนขนาดด้าม อุปกรณ์ช่วยบรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีน แส้ทำความสะอาด และคู่มือการใช้งานครับ เราทดลองยิงด้วยกระสุนของ Bullet Master หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรนหัวทองแดง และ Thai Arms หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรนหัวทองแดง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรนหัวตะกั่วครับ ตัวปืนมีความแม่นยำระบบการทำงานเรียบร้อยครับ ด้ามของปืนก็จับได้กระชับมือดี และที่ชอบที่สุดก็คือไกของปืนกระบอกนี้ครับ ไกปืนลื่นและ reset สั้น ยิงง่ายและยิงสนุกมากๆครับ และนี่ครับ อันนี้เป็น option เสริมนะครับ เป็นชุดพันท้ายต่อกับตัวปืนให้ช่วยยิงได้ง่ายขึ้นครับ แต่ไม่ได้แถมมากับปืนนะครับ ต้องซื้อเพิ่มต่างหาก ผมทดลองยิงเร็วๆดูช่วยให้ปืนนิ่งขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งในด้านของ recoil และทำกลุ่มกระสุนได้เล็กลงอีกนิดนึงครับ สำหรับ ที พี เก้า ดี เอ กระบอกนี้ห้างปืนเทพากร ผู้แทนจำหน่ายปืน Canik แห่งประเทศไทยเป็นผู้นำเข้ามาจำหน่ายในโครงการปืนสวัสดิการกรมการปกครองครับ ซึ่งร้านเขาก็อยู่ข้างๆกรมการปกครองเลยนะครับ เดินออกจากกรมการปกครองเลี้ยวขวาไปก็เจอร้านครับ หาไม่ยาก และนอกจาก ที พี เก้า ดี เอ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นให้เลือกและรอส่งทดสอบอีกเร็วๆนี้ครับ รอติดตามกันได้ทางช่อง YouTube และในนิตยสารอาวุธปืนได้เลยครับ ขอขอบคุณ ปืนเทพากรผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Canik ที พี เก้า ดี เอ อย่างละเอียดโดยบรรดุศรีธัญรัตน์ได้ใน นิตยสารอาวุธปืน ห้าหกเก้า ฉบับมีนาคม สองห้าหกห้า และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ